เทสลาประกาศเลย์ออฟพนักงาน 14% หยุดจ้างงานทั่วโลก อีลอน มัสก์เตือนถึงภาวะเศรษฐกิจ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน เทสลาประกาศลดตำแหน่งงานลงถึง 14% เนื่องจากอีลอน มัสก์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเทสลาได้เตือนถึงความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจและจำเป็นต้องลดพนักงานและหยุดการจ้างงานทั่วโลก การกระทำของเทสลาเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของเศรษฐกิจโลก ในขณะที่ตลาดหดตัวอัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น และความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจถดถอย นักวิเคราะห์มองว่าการเคลื่อนไหวของเทสลาเป็นคำเตือนสำหรับกลุ่มยานยนต์ในวงกว้าง ซึ่งมีความต้องการที่แข็งแกร่งเมื่อเทียบกับการผลิต แม้ว่าจะมีการระบาดใหญ่ทั่วโลกเป็นเวลา 2 ปี และความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงของภาวะถดถอยที่เพิ่มขึ้น ทั้งนี้เทสลามีพนักงานประมาณ 100,000 คนทั่วโลก นอกจากนี้ผู้คนประมาณ 20 คนที่ระบุว่าตัวเองเป็นพนักงานของเทสลากล่าวว่าพวกเขาถูกเลิกจ้าง ถูกไล่ออก หรือถูกบอกเลิกตำแหน่งในสัปดาห์ที่ผ่านมา